ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเรื่อยๆไปก่อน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 ใหม่แล้วครับใหม่แล้วครับ ว่าแล้วมันกินโอ้ยโอ้
หมดสายหมด
ยก็ เนี่ยต้องจับอันนี้ด้วยครับสปูนด้วยสปูนด้วย เอาอยู่เอาอยู่ เอาแล้วครับ การหยุดก่อนลูกเคลียร์เคลียร์ เคลียร์ก่อนเลย มันวิ่งมันแรงอ่ะ เอาไปตรงไหน เอาที่ถนัด ครับ ฮะ
โอ้วิ่งแต่ละทีนี่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
คว่ำแล้ว
ยอมแล้วล่ะ การมาเอาอันนี้มานี่ก่อนลูกมาเก็บนี่ก่อน
ไปทางท้ายหรือเปล่าไปมาท้าย
ฮะ ไปก่อนไปก่อนเอาก่อนมันจะเกี่ยวยังไงปล่อยมันก่อน ครับเดี๋ยวผมเก็บสายก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรก่อนมาเลย
ปล่อยมาเลยอ่ะ
ครับก่อนมาเลยให้มันลูดมาด้วยกันเอาลูกมาเก็บก่อน มันลูดมาด้วยกันนั่นแหละ เราพยายามไม่ต้องไปปั่นมันถ้าเดี๋ยวถ้ามันสีมันจะขาด เอาเส้นที่มันตึงละก่อน เสียง ว่าแล้ว เอาคุยกับเอ๋ว่ามันจะช่วยคราวนี้โคตรดึงเลยอ่ะ อย่าเฝ้าคันในท่าไหนอ่ะ โอ้ยเฝ้าคันทำไม่ทันอ่ะจะลุกมาแล้วทำไมลูก มาแล้วครับนู่น เห็นไหมครับ มาลุ้นกันครับ จะได้ตัวไม่ได้ตัว ตะขอเราอยู่ไหนลูกอยู่นี่เด้อ
ไหน
นี่อยู่บนหลังคาเดี๋ยวให้เห็นตัวก่อน เอ้าทำไมมันมาอย่างนี้เดี๋ยวถ้าปลากินละเละอีกดิลูก
อ๋อไม่เกี่ยวได้ยังไงอ่ะ
เนี่ยเคลียร์
อันไหนกันอ่ะ
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน เอาเนี่ยปลดออกก่อน เดี๋ยวถ้าปลากินละ
โอ้
ยุ่งเหยิงไปหมด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ นี่จับสปูนรอด้วยครับค่อยๆค่อยๆอย่าให้มันออกมาให้มันไปได้ให้มันไปได้ ครับมันวิ่งสวนนะ
ไม่สวนแล้วนู่นนะวิ่งออกอย่างเดียว
แจ๋ว แจ๋วงานนี้ จะย้อนแสงซะหน่อยนะครับนะ มุมกล้องไม่ค่อยมีนะครับอยากให้เห็นบรรยากาศ การลอยสาย เฮ้ยมาเกี่ยวผมเดี๋ยวสวนคล้องคอผม
มาพันมาบาดสายบีเรียบร้อยเลย
<laughs> เอาขึ้นเลยลูกขึ้นเลยขึ้นเลย
สายอย่างคมเลยนั่นน่ะสาย
<laughs> โอ้ยมาถึงนี่เราวิ่งสวนออกไปอีก นะเอามาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันนะครับ หมายที่สองนะครับ ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะครับ ลุ้นกันครับเฮียชาญอีกแล้ว นี่พระเอกของเราวันนี้อีท่าไหนครับปล่อยปลาไปกี่ตัวแล้วครับ
โอ้2-3 ตัวแล้วครับ กินไม่เต็มเลยครับ
<laughs> เมื่อกี้ก็โดนสลิงเนาะ
มันกัดฉลาดมาก
โอเค ไม่เป็นไรครับมาดูไม้นี้ก่อนนะ ไม่เป็นไรครับ มุมกล้องไม่ค่อยมีเอาเฮียเอาพาดไว้นู่นก่อนก็ได้ครับ ครับเราเคลียร์ตรงนี้ก่อนเพราะมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะพันกันมันจะยุ่งเหยิง มีเท่าไหร่แล้วลงให้หมดนะครับเวลามันพันกันเราก็จะค่อยช่วยกันแกะ
นานเกินตัดทิ้ง
<laughs> ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อนะครับปล่อยไว้ก่อน นู่นมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้มันซูมไม่ได้
โอ้ยยาวไกลป่ะ
อีกยาวไกลเท่ากันบอก ยังไม่ครึ่งหลอดเลย
นู่นน่ะ เห็นขวดไหมครับ
รุ่นไหนที่ตั้งหน้าเหรอ
ใช่ใช่มันน่าจะดึงกันมาแหละ น่าจะมาควบคู่กันหรือเปล่าไม่รู้นะ มันมาเมื่อกี้ก็มาถึงนี่แหละมันวิ่งสวนออกไปอีก อันนี้ ได้อยู่เนาะ ขออนุญาตนะครับ ได้อยู่ แค่นี้แหละ พอเขาได้
คันนี้มันจะแข็งหน่อย
ฮะ
คันนี้จะแข็ง
แข็งกว่าเมื่อกี้เนาะ
ใช่
มันกินคันไหนอันนั้นมันกินคันไหน ตัวแรกอะ ตัวแรกอยู่นู่นนะ แต่ทำไมมาอยู่ตำแหน่งเดิมอะ
แต่หลักเดิม
ฮะ
หลักเดิม
มาอยู่หลักเดิมอีกอะ
อ๋อหลุดกันแต่คนละคันตลาดเลย
อ๋อแต่คนละคันใช่ไหมแต่ไม่
เดี๋ยวไล่มาไล่มา
มาอยู่หลักเดิมอีก รูหมานรูหมาน มาลุ้นกันนะครับนะ
ไหนแล้วถึงไหนแล้ว อ๋อเนี่ยที่ขวดตั้งเนี่ย
ไม่ไอขวดตั้งก็จริงไงแต่ปลาอยู่ไหนไม่รู้อันนี้ขวดมันวิ่งเข้ามาหาเรือเรา
อ๋อ
ครับ เราไม่ได้ปล่อยขวด
สายไงพ่อ
โอ้ยังติดตึงอยู่อะตึงอยู่ปะ
เป็นขยะในน้ำนะครับ แล้วขวดเราก็จะได้คืนกลับมานะครับ เอาให้สะใจนะครับ สีหน้าก็ฟีนหน้าดู
1 เดือนผ่านไป
<laughs> นะครับ
พ่อ
ฮะ
นั่งเชียร์ นั่งเชียร์
เชียร์
เชียร์ ลุ้นครับ อยากให้ซูมนะครับเอ้ยทำไมมันตั้งสองลูกอะทีนี้สามเลยนี่แหละข้ออันตรายเราแหละนะครับ
พันกันนะดิ
เอาการเนี่ยเอาสวิงด้วยนะลูก
แต่ปลาน่าจะอยู่นี่
สวิง ปลาอยู่ไม่ต้องไปทำอะไรมันทั้งสิ้นครับมันตึงเส้นไหนเอาเส้นที่ตึงก่อน
ตะขออยู่ไหนอะ
อยู่เส้นกลางมั้งเนี่ยพ่อ
เส้นที่ตึงก่อน
น่าจะเส้นนี้นะ
นะครับ ถ้าเราไปต่าง
ข้างหน้าเนี่ยเหรอ
ไม่ตั้งทุกขวดเลยอะ
มันพันกันมาครับมันสอด
ขวดนี้แน่ทางงานนี้แน่นอน
ใช่ช่างมันช่างมันไม่ต้องกอ ครับ
ปล่อยหย่อนไหม
ตั้งทุกขวดพ่อ
หย่อนช่างมันไม่ต้องปล่อยอย่างนี้แหละครับ
อ๋อ
ไม่ต้องไปทำอะไรมาเลยเอาเส้นที่ตึงอย่างเดียวเหมือนเดิม
ตั้ง
น่าจะอันนี้แหละอันนี้มันเกี่ยวกันมา
เกี่ยวหมดเลย3 ตัวเลย
ครับช่างมัน
3 คันเลย
ยิ่งเราไปพันปั่นสีให้มันวิ่งออกได้ช่างมัน ตัวเดียว3 เส้นครับ
ปลาจุก
มาเป็นกระจุกเงี้ยมานี่ดีกว่า มาทางนี้ดีกว่า
ตรงนี้คันเพียบเลยนะ
เดี๋ยวเราก็จะเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ระวัง ตรงนี้คันเยอะมากเลย
นะครับ
อีลุงตุงนังหมดแล้ว
เอาเคลียร์ไม่เกี่ยวเคลียร์ไป
เดี๋ยว ใจเย็น
เฮียเลี้ยงไว้ก่อนเหลืออีก6มาเอามาลูกมา จะโชว์เองปะล่ะ
ไหนแล้วเนี่ย
เอาสวิงเอาสวิง
โอ้นี่มา
เฮียข้ามนู้นข้ามนู้นสายมันสีของเฮีย
เออเร็ว
เอาลอดล่างลอดล่างอันนั้นหลุดไปแล้ว
ใช่ไหม
เอาลอดล่างครับลอดล่าง
ตอนล่าง เอาออกไหม
ครับลอดได้ลงมาต่ำๆครับนะ ช่วยกันครับช่วยกัน นะครับภาพจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ อันไหนไม่เกี่ยวเราเอาออกไปก่อน เฮ้เอามาข้างซ้ายก่อนครับ นะครับ เหยียบตะขอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหน
อินซี อินซีอีกแล้วครับท่านขาวโบ๊ะ
โอ้เบ็ด
ขาวโบ๊ะ เงี้ยไปแต่อะไรไปเหยียบเบ็ด
เกี่ยว
มาแล้วน่ะ
ฮะ
ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ
ไหนอะ
อินซีครับ
ได้ไหม
นี่ค่อยๆใจเย็นๆมันแถมานี่แล้ว
ใจเย็น
ซีครับอินซี
โอ้มันกินไม่โดนเหยื่อปลา
เดี๋ ยวไม่มันเกี่ยวอันอื่นมา เดี๋ยว ให้เห็นชัดๆก่อนค่อยๆหน่วงๆครับมันจะแรงตรงนี้แหละ
เรียบร้อย
อืม
เฮียจับหาง
เดี๋ยว
สวยงาม
เฮียจับหาง
ขอเวลา
เดี๋ยวมันจะฉีกติดบาง
สักครู่
จับหางอีกแล้วครับจอมจับหางอีกแล้วครับ
ไอ้ยา
โอ้ย้
โอ ย
โอ้ย เอาตะขอด้วย
จัดอีกแล้ว
โอ้
โอ้ย
ยเป็นคนจับปลา
มือจับปลาอีกแล้วว่ะกูเนี่ยวันเนี้ย เดี๋ยวนะครับ
คนปั่นอยู่นี่คนจับปลาอยู่นู่น
อ๋อคนปั่นมานี่คนปั่นมานี่
เอาเดี๋ยวเอาตะขอก่อนไม่มันบางไม่กลัวมันจะฉีกไง
อ๋อ
เอาเดี๋ยว ยกปลาขึ้นยกปลาขึ้นเฮ้ยยกปลาขึ้นก่อนเฮ้ยอย่า
เอาเยอะเอาปลา ไม่ได้จับไม่ได้จับเลย
ยกปลาขึ้นผมจะปลดตะขอโอเค
เดี๋ยว มันไปเข้าไอ้นี่มันนะ
โอ้มันหนักเอาเรื่องอยู่นะ
เปอร์อยู่ตรงนั้นอ่ะ
gripper
คิปเปอร์ไม่เหรอลูก
ตรงนั้นนะครับ
โอ้โห
พูดตัวนี้ จัดให้จับการชาบจับดู ตัวนี้5.8 โล
เฮ้ย5 โล 8นะเอาจับดูจับดู
ถูกยัง อ่ะเฮียดูได้เท่าไหร่ดูให้เป็นอ่ะ
ไปอยู่ฝั่งนี้ไปอยู่ฝั่งนี้
กิโล
ไม่แล้วครับตัวที่สองของเรา ข้างๆข้างๆข้างๆโอ้ยวิ่งสุดยอด
เท่าไหร่ดูดิ
อะไร เงี้ยมือ
5 โล
ฮะ
ไงใกล้เคียงมีหลัก 5 โล
ห้าโลตัวแรกหก
ต้นโลกว่า
ตัวแรกหก
5 โลโอ้โหเหลือ
เงี้ยเดี๋ยวมันจะสะบัด
เบ็ดอยู่ตาเดียวด้วย
นี่ที่ขาที่ขาครีมที่ขา
โอ้โห ดู ฟาดเถอะ
ขาดไป 3เลย
โอ้ขาดไป3เลยเหรอ
โอ้โหเหลือตาเดียว
เหลือตาเดียวด้วย
ดีที่เอามาได้
ไอ้นั้นหมดด้วย
โอ้ยังดีที่เอามาลงเอาเข้ามาได้เนี่ยไอตัวนั้นก็นิดเดียวเลยค่ะนะไอตัวนั้นน่ะ
โอ้โห ฮะ
ไอตัวแรกก็นิดเดียวมันที่โดน
ไม่มึงวิ่งชาตินั้น นี่มันอยู่ในปากครับมันขาดอยู่ในปากเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ปากใช่ไหม
อยู่ในปาก
อ๋อ
กดออกได้ปะ
โอ้ย
ระวังการระวังมือนะ
ระวังมือนะลูกวางกับพื้นไหม
ไม่ต้องเอามันออกหรอก
ออกเลย
วางกับพื้นไหม วางกับพื้นก่อนให้ปลามันตายก่อน
เอาวางกับพื้นก่อนเออวางกับพื้น
เสียวเลย
ให้มันตายก่อนดีกว่า นี่ไง นี่ต้องครีมยาว
ให้มันตาย ฮะ
ต้องครีมยาวพี่ชาน
3 รุม 1ครับ
ดันเข้าไป
แล้ว
เอาแล้ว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 พี่ชาน
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วนี่ไงไหนอยู่โชว์ขึ้นเนี่ย นี่ครับล่อเบ็ดขาดเลยเอ้ยสลิงขาดเลย
โอ้ขาดเลย ไปโดนฟันมันเนี่ย
ฮะ
สลิงมาโดนฟันมันเนี่ย
เหลืออยู่เส้นเดียว
โชคดีได้ตัวนั้นไม่โดน
ก็ไอที่ของไอของเอ๋น่ะเห็นไหมที่ว่าสลิงแตก
แตกเลย
สุดยอด
โอ้ย สุดยอดเลยวันนี้
จำมันเนี่ยสุดยอด
เราเล่นอย่างแหง
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แจ๋วเลยอ่ะ
เอ๋เข้าไป
เข้าเลน
นี่เข้าเลนเข้าเลนหน่อย ฟาบเหมือนกันฟาบ แจ๋วครับ